ใครเป็นเจ้าอากาศยึดกุมท้องฟ้าได้ จะมีกำลังได้เปรียบทางการยิง เหนือกว่า แม่นกว่า นี่คือสงครามมันเปลี่ยน สงครามครั้งนี้เนี่ย ใครยึด ฟ้าได้ คนนั้นได้เปรียบ หมายถึงใครเป็นเจ้าอากาศ ยึดกุมท้องฟ้าได้ จะมีกำลังได้เปรียบทางการยิง เหนือกว่า แม่นกว่า นี่ คือสงครามมันเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าท้องฟ้าก็คือเครื่องบิน แต่ปัจจุบันเจ้าท้องฟ้าก็คืออากาศยานไร้คนขับ หรือเรียก สั้นๆตามภาษาที่พี่น้องรู้จักนั่นก็คือโดรน โดรนกลายมาเป็นวัตถุ ด้านการสงครามที่เปลี่ยน ความได้เปรียบ เปลี่ยนแต้มต่อ ทางสงครามทั้งหมดในปัจจุบัน และในปัจจุบันมี4ประเทศ ที่มีความเก่งกาจเป็นเจ้าพ่อโดรน ในโลกนี้ ประเทศที่หนึ่งก็คืออิสราเอล อันนี้กำลังซัดกันตุ้มๆเนี่ยไอรอนโดรนที่เขาใช้ในการ สกัดกั้นขีปนาวุธ อันดับหนึ่งก็คืออิสราเอล อันดับสองก็คือสหรัฐอเมริกา อันนี้เป็นโดรนขนาดใหญ่ แล้วก็ใช้ลอบสังหารบุคคล ลอบสังหารผู้ก่อการร้ายที่อเมริกาบอกว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้ายแต่พี่น้องชาวมุสลิมบอกว่าเขาเป็นวีรบุรุษ <laughs> มันมองคนละมุมไง เช่น ลอบสังหารนายพลสุไลมานี ของอิหร่านนี่ก็ใช้โดรนครับ ประเทศที่สามที่เก่งเรื่องโดรนก็คือตุรกี และประเทศที่สี่ที่เก่งเรื่องโดรนในโลกนี้ก็คืออิหร่าน ทั้งสี่ประเทศ ได้ก้าวเข้าไปสู่ยุค เทคโนโลยีทางสงคราม ที่จะเปลี่ยนแปลง การรบ ในอนาคตไปอย่างสิ้นเชิง ท่านอย่าคิดนะครับว่าจะไม่เกิดสงครามขึ้น ในประเทศไทยหรือว่าไทยจะไม่รบกับประเทศเพื่อนบ้านเอานี่ล่าสุดเนี่ย รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รบ กับรัฐบาลฮุนเซน บริเวณเขาพระวิหาร ปราสาท ตาเมือง โตดตาเมืองทมปราสาทตาควาย รบกันเนี่ยเทือกเขาพนมดงรัก อย่าเพิ่งลืมสิครับ เมื่อไม่กี่ปีมานี่เองเนี่ย สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย ยิงปืนใหญ่ถล่มกันทหาร บุกเข้าไปสู้กันนี่เราอย่าเพิ่งลืมที่เราอพยพคนออกจากอำเภอภูสิงห์อพยพคนออกจากแนวชายแดน เคลียร์คนออกจากบ้านภูมิสรอนมาอยู่ในกันทรลักษ์เนี่ยเราอย่าเพิ่งลืมเหตุการณ์นี้ครับ มันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะต้องเสนอ ต่อกระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่ทหารก็กับผมอยู่แล้วล่ะเรื่องนี้ และเสนอไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ย เอาวิกฤตที่เกิดขึ้นสองสงครามนี้มาเป็นโอกาสของประเทศไทย วิกฤตสงครามยูเครนวิกฤตสงครามอิสราเอลกับฮามาสปาเลสไตน์นี่มาเป็น ประโยชน์ ต่อการปกป้องประชาชนคนไทย ตอนนี้ผมทราบ ว่ากำลังมีการโละ โครงการตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ใหม่ทั้งหมด โละใหม่เลยนะครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่สอง หลังจากที่ประชุมครั้งแรกในวันที่ 13 ประชุมครั้งที่สอง รัฐบาลได้ขยายกรอบวงเงินงบประมาณคือจะเพิ่มเงินงบประมาณขึ้นอีก 194,000 ล้านบาท ตัวเลขกลมๆก็ 200,000 ล้าน เพื่อไปทำนั่นทำนี่ ผมเสนออย่างนี้ อยากจะให้กระทรวงกลาโหมได้เงินอีกสักก้อนหนึ่ง เป็นงบผูกพันก็ได้ นี่พูดให้กระทรวงกลาโหมพูดให้ รัฐมนตรีสุทินคลังแสงนี่วันนี้ไปต่างประเทศนี่เอาเรื่องที่ผมพูดนี่ไปประชุม กับผู้บัญชาการกองทัพไทยผู้บัญชาการกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศประชุมกับสภากลาโหม ใช้งบประมาณนี่จุดเริ่มต้น อย่างน้อยสักประมาณ 3-4 พันล้านนะครับเป็นจุดเริ่มต้นเพราะถ้าเราไม่เริ่มต้นเลยนี่ เราจะไม่เท่าทันสถานการณ์หากมันเกิดขึ้นและเราจะเสียเปรียบทางด้านยุทธศาสตร์ทางทหารด้านความมั่นคงและสุดท้ายเราจะล่มสลาย ไม่ได้พูดถึงเรื่องของทหารเกณฑ์จะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกนะครับผมก้าวข้ามเรื่องนั้นไปแล้ว ผมก้าวไปสู่กองทัพที่มันทันสมัย จากบทเรียนที่เกิดขึ้นในสงครามยูเครนและสงครามอิสราเอลรบฮามาสปาเลสไตน์ ต้องจัดตั้งงบประมาณตั้งกองบัญชาการ2กองบัญชาการขึ้นอย่างรีบด่วน